มา มาท่านผู้ชม ตอนนี้มาอยู่กับส้มมะขามเด้อ อันนี้มะขามกำลังอ่อนๆ กินท่ามกลางบรรยากาศแบบว่าฟีลท่งนาเนาะ แซ่บ แซ่บ แจ่วปลาแดกแซ่บขนาด เฮ็ดเอง มะขามกะพอดีส้มๆ เนาะ ผู้ใดกะอยากกินก็สามารถเฮ็ดได้เนาะ ซึ่งสูตรนี้กะ คันอยากฮู้สูตรแจ่วตัวนี้ สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ ถือว่าแซ่บสมควรอยู่ อันนี้ลิ้นไม้เนาะ กรอบขนาด นี่ เฮ้ย หมากลิ้นไม้ คือมันเข้ากันขนาดกับหมากลิ้นไม้แล้วก็มะขามเนาะ คันว่ามันมีผักขะแยงเนี่ย โอ้ แฮงเข้ากัน มาเด้อ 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 บ่ท่าเด้นี่ อย่าว่าบ่ชวนเด้อ ชวนแหละเนาะ นี่ นี่ โอ้ เสียงเขียดจะนาฮ้อง โอ้ เป็นตาม่วนแท้ นี่ นี่ ยังคำหนึ่งเนาะ บ่ไหวละ มันแซ่บหลาย